เวทนาที่เกิดขึ้นเวลานั่งต้องพิจารณาความรู้สึกปวดหรือไม่เพราะเคยแต่กําหนดอาการปวดและสามารถขยับหรือเปลี่ยนท่านั่งได้ไหรือไม่เนาะเปลี่ยนก็นได้แล้วแต่นะกับญาติโยมเนี่อาตาม,มาไม่ค่อยได้สอนให้สู้หรือทนกับเวทนา <c oughs> ทางกายหรอกเปลี่ยนในรีบทอ่ะไม่เป็นไรเพราะพระพุทธเจ้าก็สอน ภิกษุเนี่ยหลังชั้นเนี่ยเธอเดินสลับนั่งเดินสลับนั่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งนอนตื่นมาก็เดินสลับนั่งเดินสลับนั่งสอนนั่งจนจิตหลุดพ้นมีไหมมีเหมือนกันนะแต่น้อยไม่เยอะแต่โดยหลกัหลกๆแล้วผู้เจ้าก็สอนเนี่ยเปลี่ยนนิยบทอินทรีย์บรารมีแต่ละคนไม่เท่ากันมันไม่ได้เป็นวิธีเดียวที่จะหัวชนฝาเอาตายเป็นตายนะอืมนะ คนเจ็บปวดไปแต่ถ้าพระอาบวชเข้ามาแล้วยังหนุ่มแน่นร่างกายยังแข็งแรงลองดูก็ได้ไม่เป็นไรนั่งมันทั้งคืนไปเลยนะามาก็ลองนั่งทั้งคืนนั่งไปโอ้เจ็บมาเจ็บนะเจ็บมากนะเรานั่งแล้วไม่ขยับไม่ขยับกายเลยเนี่ยทั้งคืนเอาเจอใครลองลองไ สี่ห้าชั่วโมงก็เริ่มนะจิตแล้ว,ลวเหมือนไฟลุกท่วมตัวนั่นแหละนะ <c oughs> ทีนี้จะอยู่กับอยู่กับเจ็บไหมหรือว่าไม่อยู่ลองเลยอย่าไปสงสัยอยู่นะนักปฏิบัติต้องทดลองแล้วทำเลยมันจะได้หายสงสัยถ้าไปอยู่กับเจ็บเป็นยังไงก็ให้เราดูสิว่าเวลาจิตไปอยู่กับเจ็บเนี่ยมันอยู่ได้ตลอดไหมแล้วว่โอ้เจ็บมากจะเอาไปอยู่กับเจ็บเลย พอไปอยู่กับเจ็บจริงๆมันก็อยู่ไม่ตลอดเดิปุ๊บเดี๋ยวดับไปเดี๋ยวไปคิดนอนคิดนี่ปุ๊บกลับมาเจ็บอีกแล้วแม้วินาทีเดียวก็ให้รู้เถอว่าเจ็บก็เกิดดับได้เมื่อเจ็บเกิดดับได้อะความรู้สึกตรงนี้ก็เป็นอนัตตาเกิดดับเหมือนกันอาะแล้วมันเกิดดับเพราะอะไรขณะที่มันดับมันไปคิดอมันไปอยู่กับสัญญาไม่อยู่กับสังขารบ้างเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวพิการมันปรุงแต่งไปละใช่ไหมอ่ะสารพัดเดี๋ยวมันก็จับมา กลับมาจากที่เจ็บอีกเอ๊ะขณะบางทีเราก็ดึงมาอยู่กับลมได้หายเจ็บบ้างเอ๊ะทำไมมันเดี๋ยวหายเจ็บเดี๋ยวเจ็บนะเดี๋ยวไปคิดเดี๋ยวมันก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะมันไม่ได้เจ็บท,ทุกวินาทีต่อเนื่องนะสังเกตดีๆนะใช่ไหมอืมนั่นคืออะไรทุกอย่างมันเกิดดับทุกอย่างมันเป็นอนัตตาหมดเห็นไหมเราต้องสังเกตดีๆสังเกตไว้บแต่เนื่องจากเรามีอุปทานมันก็จะมาคอยเกาะคอยเกาะคอยเกาะเรื่อ,อย,อยๆ และนั่นคืออะไรในขณะที่เรารู้ลมหรือช่วงจังหวะที่ไม่เจ็บเนี่ยซึ่งมันอาจจะมีเป็น,ปนบางครั้งบางคราวสักพักหนึ่งนั่นแสดงว่าความเจ็บมันมีเพราะอะไรมีเพราะวิญญาณเข้าไปรับรู้มันไม่มีเพราะอะไรเพราะวิญญาณมันไม่ไม่มารับรู้นีให้เราเห็นการทําง,งานของจิตอย่างเนี้ปุ๊บปั๊บ,บอะไรมีอะไรเกิดเกิดเพราะอะไรอ๋อวิญญาณมารู้ดึงจิตกับมารุมหายใจซิปุ๊บไม่เจ็บไม่เจ็บอ้าว ก็มากินมันยังเจ็บ่นนะแล้วทําไมมันไม่เจ็บแต่เจ็บขามันก็ยังมีอยู่นะ,นะแต่จิตไม่ไปรับรู้แสดงว่าอะไรเนี่ยมันจะมีเพราะว่าอะไรเพราะว่าจิตไปรับรู้ถ้าจิตไม่รับรู้ก็เท่ากับมันไม่มีเอาใหม่นั่งสามสีครั้งยังเหงื่อแตกท่วมโัวเจ็บแมวละแม่แวมจิตอยู่กับกายเปลี่ยนใหม่ <c oughs> พอนั่งครั้งที่สี่ที่ห้าลองเอามาอยู่กับความนิ่งๆว่างๆถ้าจิตขยับปุ๊บ รีบกลับมาขยับปุ๊บรีบกลับมานิ่งๆตั้งแต่เริ่มนั่งเลยนะเพราะเรารู้ว่าถ้าลงให้มันจับเป็นเรื่องยาวไปแล้วเป็นเรื่องแล้วทีนี้ <c oughs> ก็แล้วจิตมาอยู่ความนิ่งๆว่างๆไม่อยู่กับกายละเดี๋ยวมันเข้าไปเข้าไปจับกายบ่อยนะก็ลองมาอยู่กับความนิ่งความว่างอยู่เฉยๆให้จิตนิ่งเหมือนกับเราสูดลมหายใจเข้าปุ๊บหยุดไว้สักสองวินาทีสามวินาที รู้นิ่งๆเฉยๆเนี่ยะจับจิตให้รู้นิ่งๆเฉยๆจิตขคจับปุ๊บนิดเดียวอย่าให้มันเป็นเรื่องอย่าไปรู้เรื่องราวอะไรเยอะแค่มันปุ๊บปกลับมานิ่งจิตกค่จับปุ๊บกลับมานิ่งอย่าไปอยากรู้เรื่องอะไรเลยนะนั่งทั้งคืนก็ให้รู้แค่เนี้ยไม่เจ็บเลยอันนี้เป็นเรื่องแปลกมากก็เลยลองแนะนําพระลองไปทํำเลยแล้วเวลาก็จะผ่านไปเร็วมากนั่งทั้งคืนนี่ เหมือนแวบ,บเดียวเหมือนไม่กี่ชั่วโมงเฮ้ยสว่างแล้วเนี่ยใช่ไหมแปบ๊บเดียวนั่งสี่ห้าครั้งแรกเหงื่อท่วมเหงื่อแตกเลยสู้โอ้ยเจ็บไว้เจ็บเจ็บสู้สู้ได้เพราะทนได้แท้เลยชนะไม่เอกฉันนะแต่พอเรามาเปลี่ยนวิธีใหม่เอาใหม่วิธีนี้นั่งได้ตลอดทั้งคืนไม่เจ็บเลยนะแล้วเหงื่อก็ไม่มีสกยดเลยนั่งแบบสบายสบายเออค่อยชนะเป็นเอกฉันหน่อย นะแล้วก็เริ่มจับทางได้แล้วจับทางมันได้อ๋อเฮ้ยต้องให้จิตอยู่งี้แล้วเวลาจะผ่านไปเร็วมากพอพระไปลองใช้วิธีนี้นั่งผ่านไปสามชั่วโมงท่านกลับมาบอกโอ้โหอาจารย์เหมือนนั่งสิบกวนาทีมาดูที่โอ้โหสามชั่วโมงแล้วนะี <c oughs> ว่เวลาจะผ่านไปเร็วก็เลยมาเริ่มเริ่มเข้าใจว่าไอ้เวลาอายุของพวกเทวดาพวกสวรรค์นั่นทำไมปแป๊บเดียวแล้วโอ้โหของมนุษย์มันนานเนือเกิน นะเออมันมันมีการแลบบการเหลื่อมของเวลาอย่างเนี้ยแต่เราก็ไม่ไม่เข้าใจรายละเอียดตรงนี้มากะนะอืมแต่เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยระบบเวลาเนี่ยมันช้ามันเร็วเนี่ยมันมีการแลบบเปลี่ยมกันได้นะอืมก็ลองดูเนาะ <c oughs> เปลี่ยนนีริบทได้ไม่ได้เสียหายอะไรขณะเปลี่ยนนีริบทก็สร้างความรู้ตัวนะขณะท,ที่เราเปลี่ยนค่อยๆค,คลายขาออกมาอะไรมาค่อยๆลุกขึ้นเดิน ส่วนการนั่งทั้งคืนทนเจ็บทนปวดสู้เวทนาไม่ค่อยแนะนำนะเพราะเหลยวร่างกายจะชำรุดเช้าขึ้นมาเนยโยมขาเนียง้างไม่ออกเลยมันแข็งมันล็อกเลยอะ่ะกว่าจะลุกได้เนยครึ่งชั่วโมงค่อยๆแงขามาทีละเซนทีละนิดแล้วค่อยคให้มันคลายทีละนิดค่อยคให้มันคลายทีละนิดอย่างเนี้ยอ่าพระบาังงงลุกขึ้นมาล้มเลยนะร่างกายมันไม่พร้อม เพราะนั้นเราก็ต้องรู้ด้วยถ้าเรานั่งนานขนาดนี้ขามันร่างกายมันมันมันแข็งมันมันเกร็งมันยึดก็ต้องค่อยๆคลายแล้วก็ค่อยๆลุกนะก็บอกเผื่อไว้เผื่อใครอยากจะไปลองนะก็ <c oughs> มีคำถามนะคะที่บอกว่าถ้าเกิดเวทนาแล้วจะทำอย่างไรท่านอาจารย์ตอบไปแล้วนะคะ <c oughs> ก็ไม่ต้องถามซำ้ำ ช่วงนี้ที่ท่นคิดว่าพวกเราคงเจอสหายรักนะคะคือเวทนาเยอะมากเจ้าคะ่ะเลยมีคำถามเกี่ยวกับเวทนามาหลายข้อท่านถามว่าในธรรมะจากพระโอษพระพุทธเจ้าทร,ทรงกล่าวถึงเวทนาทางกายมากกว่าเวทนาทางจิตหรือไม่เจ้าคะ่ะอืม ก็พูดเรื่องเวทนาทางกายมันเวทนาเนี่ยมันแบ่งได้หลายอย่างเ <c oughs> วทนาทางกายเวทนาางทางจิตหรือว่าจะแบ่งเวทนาเป็นสุขทุกขเบกานะเท่าที่ดูก็เนี่ยสุขทุกขเบกานะส่วนเวทนาทางกายท่านก็จะไปจับทางอายตน,นะนะอายตนะสัมผัสมาแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยเกิดสุขทุกขหรืออุเบกขานะอย่างนี้ม,มันก็มันจะมาลงที่นี่ ผ่านอายณะทั้งห้าทางกายเข้ามาตามหูจมูกลิ้นกายแล้วเป็นอย่างไรจาวทนาก็จับเนี่ยสุขทุกอุเบกขาแค่นี้สุขทุกอุเบกขาจับสามตัวนี้พอละเห็นสุขทุกอุเบกขาเกิดดับเกิดดับเกิดดับพอละวทนาทางกายเปลี่ยนในที่บทอ้าวไม่ต้องไปสนใจมันเปลี่ยนในที่บทเดิน ให้ความเพียรทางจิตมีมากมีต่อเนื่องเดี๋ยวเวทนาทางกายมันเป็นเรื่องเล็กไปเองเดี๋ยวมันค่อยๆหมดไปเองหรือว่าเกิดมาก็น,น้อยและถ้าเรานั่งแล้วความสงบมันเข้ามาก่อนเนี่ยไม่เวทนานี่ไม่มีปัญหาเลยถ้าจิตสงบมากๆเนี่ยรู้เลยแหมถ้าเอาไปจับนี่นะมันก็จะรู้นะว่าเจ็บว่าปวดแต่เจ็บปวดก็ไม่มีผลต่อเราถ้าความสงบจิตยมสงบแล้วเนี่ย เจ็บปวดไม่ค่อยมีผลและถ้าสงบขึ้นไปสูงขึ้นไปมากๆไม่รู้สึกเจ็บปวดมันก็มีหลายระดับของความสงบความสงบางบางระดับรู้ว่านี่เจ็บปวดนะแต่ไม่ไม่กระเทือนมาถึงใจนะไม่สนใจได้นะขึ้นไปอีกไม่รับรู้สึกความรู้สึกเจ็บปวดไม่สนใจเลยอย่างนี้ก็ไม่มีอะไร ถ้าเจ็บปวดอาตมาก็แนะนําเปลี่ยนรีบทเอาไม่เป็นไรแล้วเวทนาที่สังเกตพอใจไม่พอใจหรือสุขทุกข์หรือว่าเฉยเฉยแค่นี้พอสุขมาวางทุกข์มาวางพอใจมาวางไม่พอใจมาวางนี่เรียกว่าวางราคานุสัยวางปฏิคานุสัยได้เอาพอใจไม่พอใจในทุกอายจนะที่สัมผัสมาสัมผัสมาปุ๊บวางวางวาง อยู่เบ็กขาพอใจมาวางไม่พอใจมาวางอยู่เบกขาไว้แค่นี้เหลือเฟือแล้วนะ